อ้าว สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน สำหรับ EP นี้ ช่างจะมา เสริมเพิ่มเติมอะไรให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รับทราบเนาะ จากนายแบบท่านนี้ของช่างนะคะ ก็คือน้องนะคะ ที่เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆใน EP ที่ 141 นะคะ ถ้าใครติดตามผลงานช่างเนาะ ก็จะทราบว่าใน EP ที่ 141 เนี่ย น้องคนเนี้ย มาหาช่างตั้งแต่เดือนพฤษภานะทุกคน ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 5 เดือนแล้ว มาหาช่างว่าอยากจะตัดทูบ็อก แต่ทำไมคะ ถ้าใครติดตามเนาะ ฐานผมไม่ได้เพราะเพิ่งไปบวชมายังไม่ยาว ถ้าใครดู EP ที่ 141 แล้วก็พอจะทราบว่าช่างก็จะตัดแก้ไขงานให้กับน้องไปก่อนนะคะ เนี่ยจนผ่านมา 5 เดือนเพื่อนๆทุกคน น้องก็เลี้ยงผมจนยาว กลับมาตัดกับช่างดูความยาวนะคะ อันนี้ช่างยังไม่ได้ตัดเนาะ ช่างตัดข้างในให้เพื่อนดูไปแล้ว อันนี้พอช่างปล่อยผมมาช่างจะให้ดูความยาวว่าผ่านไป 5 เดือนเนี่ย จากฐานผมใน EP ที่ 141 เนี่ย ถ้าใครไม่ได้ดูเพื่อนๆก็กลับไปย้อนดูได้เนาะ มาดูนะคะว่าจากการที่ตัดมาแล้วเนี่ย อยากจะได้ทรงทูบล็อกเนี่ย ต้องใช้เวลาประมาณ 5 เดือน อันนี้ก็เป็นทรงที่ ช่างตัดให้เพื่อนๆดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเวลามันบล็อกมันก็จะเป็นแบบนี้นะ จากการที่เลี้ยงความยาวมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้ดูลักษณะของฐานผมด้านหลังที่มัน ลงมาบล็อกเห็นไหมคะ ช่างจะไถด้านในให้มันสูง แล้วผมส่วนที่ยาวด้านบนมันก็จะลงมาบล็อก ในส่วนที่ช่างไถสูงขึ้นไปนี่นะคะ ทรงทูบล็อกนะคะ ไถข้างในสูง ความยาวด้านบนต้องมาบล็อกคุมในส่วนที่เราไถสูงขึ้นไป มันก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ นอกจากบล็อกด้านข้างทั้งสองด้านแล้ว ถ้าเราลักษณะที่เราหวีเป๋ นี่ช่างไม่ได้ใส่เจลให้ลูกค้านะคะ ถ้าฐานผมที่มันสามารถไว้ยาวแล้วก็ตัดได้เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใส่เจลให้ลูกค้านะคะ ถ้าใครติดตามผลงานช่างก็จะทราบว่า งานที่ช่างทำส่วนมาก ช่างจะตัด ในลักษณะของฐานผมลูกค้า ให้เสยและก็แสกให้มันเป็นธรรมชาติ นะคะ ช่างจะไม่ฝืนธรรมชาติของฐานผม ในการตัดผมถ้าเราฝืนธรรมชาติของการตัดผมเมื่อไหร่ เราตัดฉีดน้ำเมื่อไหร่ งานมันก็จะออกมาไม่สวยนะคะ ตามที่ใครเคยติดตามช่างเนาะก็จะทราบ เกี่ยวกับเรื่องการตัดผมว่า ถ้าตัดเปียกต้องเช็คผมให้แห้งนะคะ ไม่ใช่ว่าสวยเฉพาะแต่ตอนที่เราใส่เจล ไม่ใส่เจลไม่สวยไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ลูกค้าที่มาตัดงานที่ร้านช่างส่วนมากก็จะบอกว่า เอ๊ะทำไมผมมาตัดกับช่างผมไม่เห็นต้องใส่เจลเลย ฐานผมก็จะอยู่ทรง เวลาผมตัดแบบใส่เจล ผมกลับไปสระผม ฐานผมไปมั่วซั่วหมด ไม่เข้ารูปเข้ารอยเลยครับช่าง มันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องใส่เจลหัวเปียก กว่าฐานผมจะเข้ารูปเข้าทรงมันก็ยาว ผมกลับไปตัดใหม่อีกมันก็เป็นเหมือนเดิมอีก จนผมมาเจอช่างนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ